Are you ready, my love? Action โบเลิศสะแมนแตนเลย โอเค now done deal. <laughs> ตั๋วพ่อใหญ่ <laughs> ตั๋วพ่อใหญ่ถ่ายรูป เฮ็ดวิดีโอพ่อใหญ่บ่ฮู้จักไง พากันมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาหาวนอนปานเมืองร้างอะโลดพี่น้อง โอ้ ข้อยละงึด มาเที่ยว ทะเลอยู่ทางพุ้นล่ะพุ้น หัวก็มาฮอดนี่ มาอยู่ 3 มื้อพุ้น ป๊าด มันเงียบเหงาหาวนอนจั่งซี้ สิมาอยู่จั่งใด 3 มื้อ โอ้ย ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนี่ไปเต้นในเธคในบาร์พุ้นแล้ว <laughs> อยู่นี่มีหยังเบิ่งเลยพุ้นน่ะ โอเค Done, honey? Good boy. โอเค ยังแอคชั่นอยู่บ่เลยใช่ไหม <laughs> พ่อใหญ่บ่ฮู้ว่าเมียเฮ็ดคลิปวิดีโอ นี่ล่ะ อ่ะ สิเข้าโรงแรมแล้วจ้า หัวก็มาฮอดนี่ มาฮอดพากันไปย่างรอบ มันสิเข้าโรงแรมแล้ว เป็นตาอยู่บ่ อู้ ได้เวลาเที่ยวแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งงัวพุ้นน่ะ งัวเพิ่นให้อาหารงัว
Time for lunch.
Yeah, time for lunch. เลิศสะแมนแตนเลย ตื่นแต่เช้าพากันไปเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง มาเที่ยว 3 วัน มาเที่ยว 3 วัน คิดฮอดส้มตำลองลอง เดี๋ยวกลับบ้านสิไปโซยส้มตำอยู่ ฝนคือสิบ่ตกดอก เพราะว่ามันตกเมื่อคืนนี่แล้วไง Beautiful view นะ
Yeah, not bad.
You sleep well last night, my love?
50-50.
Yeah. My honey. Say สวัสดีแฟนคลับก่อน
Hello, everyone. สวัสดีครับ
Eye on the road ลอนดา
Yes.
บ่มีหยังเฮ็ด พาเมียเที่ยว แบบว่ามันบ่มีโควิดแล้วไงที่ออสเตรเลีย อันเมลเบิร์น เมลเบิร์น Victoria no โควิดแล้ว Time for holiday. อุ้ย look this one, long neck.
Llama.
Llama. ซิดนีย์นะ ซิดนีย์นะ have COVID a lot. ซิดนีย์ ซิดนีย์ล็อกดาวน์ ซิดนีย์ล็อกดาวน์ ออสเตรเลียเมลเบิร์นบ่ล็อกดาวน์ บัดนี้พากันเที่ยวบัดทีนี้ เออ เปลี่ยนกัน เดี๋ยวก็ซิดนีย์ล็อกดาวน์ พอซิดนีย์เซาล็อกดาวน์ ออสเตรเลียเมลเบิร์นล็อกดาวน์ <laughs> แล้วแต่เธอแล้วนี่ เอา ยาวไป ยาวไป เดี๋ยวล็อกดาวน์ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวล็อกดาวน์ เดี๋ยวเปิดอยู่หั่นแหละ โอ้ย ยามใดมันสิหายจากโลกนี้ ละงึดอันโรคระบาดนี่ อยู่เมืองไทยแห่งเป็นคักเนาะจ้ะเนาะ เมืองไทยแห่งระบาดคัก เป็นน่ะโอ้ยวิว ข้างทาง